ไม่มีชนแน่นอนคันนี้บอกได้เลยนะครับบอดี้โครงสร้างด้านหน้า รุ่นนี้เนี่ยห้องโดยสารค่อนข้างกว้างนะคะแล้วก็นั่งสบายมากๆเลย คุณลูกค้ายังได้บริการช่วยเหลือฉุกเฉินจากนิสสันของเราไปด้วยเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับซิ่งอีกแล้วนะครับ เราอยู่กันที่ Nissan Intelligent Choice Emperor นะครับผมวันนี้มีเจ้าคันนี้นะครับมาแนะนำให้กับคุณลูกค้านะครับไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ เป็นตัว Nissan Almera 1.2 VL ด้วยนะครับแล้วก็เป็น SportTech ด้วยนะครับ ตัวรถเนี่ยเป็นปี 2018 นะครับกับสีรถสีดำเข้มๆดูๆแบบนี้นะครับ ออปชั่นแน่น ๆ แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าสภาพของเขาเนี่ยจะโดดเด่นขนาดไหน ตามที่ไปเลยครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูบอดี้ด้านนอกก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตัว Almera คันนี้นะครับตัวรถเนี่ยจะเป็นสีดำสนิทเลยนะครับผมไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าฮาโลเจนแบบรมดำนะครับผมจะอารมณ์ Sportech ก็จะประมาณนี้นะครับที่เห็นเป็นเส้นด้านล่างนะครับเป็นเส้นฝั่งซ้ายและฝั่งขวา 2 อันนะครับใต้กันชนด้านล่างนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวไฟ daytime running light นะครับเวลาเราสตาร์ทรถเนี่ย ไฟตรงนี้เขาจะติดขึ้นมาให้เรานะครับผมอ่ะสำหรับตัว Sportech เนี่ยปกติล้อเขาจะเป็นล้อแม็กแล้วนะครับเป็นรมดำแต่ว่าอันเนี้ยเจ้าของเดิมเปลี่ยนเป็นลายที่เขาชื่นชอบมานะครับผมเป็นลายแบบนี้เลยนะครับก็จะเป็นล้อแม็กสีทองนะครับกับยางเป็นยางโอตานิปี 2020 นะครับผมก็เรียกว่าไม่ได้เก่ามากยางก็ยังพร้อมใช้งานได้เลยนะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับมีมาให้รอบคันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับตรงฝากระโปรงหลังเนี่ยจะมีสหลังมาให้ด้วยนะครับ ตรงกันชนด้านท้ายนะครับจะสังเกตว่าจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ 3 จุดนะครับอันนี้จะเป็นออปชันที่ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับผม แล้วก็ปุ่ม Keyless Go ด้านข้างประตูนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนขับแล้วก็คนนั่งนะครับด้านซ้ายและด้านขวานะครับสามารถกดล็อกแล้วก็ปลดล็อกรถได้จากด้านนอกนะครับ โอเคน่าจะครบถ้วนสำหรับด้านนอกนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องโครงสร้างนะครับกับห้องเครื่องของเขากันต่อดีกว่าไปเลยครับผมสำหรับเรื่องบอดี้โครงสร้างนะครับคันนี้บอกเลยนะครับเดิมสนิททั้งคันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงด้านหน้านะครับสติกเกอร์มอกนะครับครบเลยนะครับเม็ดอาร์คนะครับไม่มีรอยเก็บมาเลยนะฮะอันนี้ก็บอกได้เลยนะครับแล้วก็ซีลยางนะครับจากฝากระโปรงไล่ไปจนถึงหัวน็อตนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวานะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดแน่นอนนะครับผมไม่มีชนแน่นอนคันนี้บอกได้เลยนะครับบอดี้โครงสร้างด้านหน้า ด้านข้างรอบคันสวยกิ๊บเลยนะครับเดี๋ยวไปดูภายในกันต่อดีกว่าครับออปชั่นภายในมีอะไรบ้างนะครับสำหรับ VL ไปเลยครับผม สำหรับภายในนะครับคันนี้นะครับบอกได้เลยนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยทำการเปลี่ยนหนังมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเบาะหนังสีดำสนิทเลยนะครับปกติรุ่นนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นท็อปหรือไม่ท็อปนะครับเบาะของเขาจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ธรรมดาเลยนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมก็ติดตั้งเป็นเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อสะดวกแล้วก็ง่ายต่อการทำความสะอาดหรือว่าดูแลรักษานะครับผมก็เถิบมาแล้วกันนะครับสำหรับเลขนี้นะครับใช้มาน้อยมากเลยนะครับเพียงแค่ 91,000 กิโลเท่านั้นนะครับคันนี้บอกได้เลยนะ เจ้าของเดิมเนี่ยเข้าศูนย์เช็คประวัติตลอดเลยนะครับสามารถมาขอดูการเข้าศูนย์เจ้าของเดิมได้เลยที่เราได้เลยนะครับผม สำหรับเครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องเสียงแบบ touch screen นะครับของ Kenwood นะครับตัวนี้จะติดตั้งมาให้ในสำหรับรุ่น VL มาให้อยู่แล้วนะครับ ตัวแอร์นะครับจะเป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับผมเปิดปิดแล้วก็ปรับอุณหภูมิองศาได้เลยนะครับผม อ่ะก็จะเป็นสไตล์แบบนี้นะครับผม ตัวสตาร์ทนะครับตัว VL เนี่ยจะเป็นปุ่มสตาร์ทนะจะไม่ใช่กุญแจบิดสตาร์ทนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทแล้วก็ได้กุญแจรีโมทแบบ Immobilizer มาแบบนี้มาให้ด้วยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับภายในห้องโดยสารนะครับเคยรีวิวไปให้ดูบางคันก็รีวิวไปให้แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยห้องโดยสารค่อนข้างกว้างนะคะแล้วก็นั่งสบายมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นแล้วก็ราคาสำหรับคันนี้ดีกว่าครับไปเลยครับผม สำหรับ นิสสัน ALMERA นะครับ 1.2 VL SPORTECH คันนี้นะครับตัวรถเนี่ยปี 2018 นะครับ ราคาจำหน่ายนะครับณตอนป้ายแดงของเขานะครับตั้งเอาไว้ถึง 637,000 บาทเลยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้นะครับเป็นมือ 2 แล้วนะครับ ราคาคุณลูกค้านะครับสามารถจับต้องได้เลยนะครับ เพียงแค่ 329,000 บาทนะครับกู้ไฟแนนซ์เนี่ยสามารถจัดได้เต็มเลยนะฟรีดาวน์ได้นะครับถ้าฟรีดาวน์เนี่ยคุณลูกค้าจะผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะผ่อนน้อยกว่านี้ เพิ่มดาวน์เข้ามาได้นะครับ ยอดผ่อนก็จะกดต่ำลงไปอีกเลยนะครับผมสำหรับโปรโมชั่นนะครับนอกจากฟรีดาวน์แล้วนะครับผมคันนี้เนี่ยเรายังมีบริการนะครับจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะครับพอไฟแนนซ์ผ่านเราก็เอารถไปส่งให้ถึงหน้าบ้านด้วยเช่นกันนะครับผมขัดเคลือบสีให้นะครับฆ่าเชื้อโอโซนให้นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้คุณลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับผมคุณลูกค้ายังได้บริการช่วยเหลือฉุกเฉินจากนิสสันของเราไปด้วยเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับก็ ใครสนใจคันนี้นะครับก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ 02 34446 นะครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้ข้อมูลคุณลูกค้าอยู่นะครับ วันนี้นะครับซิ่งขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องของเราไว้นิดนึงนะครับรถเราเข้ามาใหม่ๆเรื่อยๆ สภาพสวยๆเลยนะครับผมจำหน่ายโดยนิสสันยูสคาร์อย่างเป็นทางการ วันนี้ซิ่งขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ